สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ครับ เมื่อวานนี้ให้ แปดก็หาเนาะครับ แปดก็มาวิ่งน้อยปกติครับ มาวิ่งบนครับ หาก็มาสองน้อยครับ ปกติครับ วี ไอ พี ครับ เขาวิ่งลูดหาหกโอ้เขาเจาะหาหกครับ เมื่อวานนี้ เขาตัวเจาะครับหาหกปกติ ดีครับเขาปกติเพราะว่าคนส่วนมากเด่นปกติเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ให้เด่นสี่ตัวพอครับหาหนึ่งหกสี่ครับ วิ่งรูดหนึ่งหกครับ ตัวเดียวครับ ตัวเดียวหนึ่งครับ ตัวเดียวหนึ่ง เบิ้ลครับระวังเบิ้ลครับ หนึ่งหนึ่งหกหกครับ ครับ บัดนี้มาเบิ่งแนวทาง สองตัวครับสองตัวเจาะครับ สองตัวเจาะก็มี หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งแปด หกหนึ่งหกสี่หกห้าหกแปดครับ ครับ แนวทางสามตัวครับ แนวทางสามตัว มีหาหนึ่งหก สี่ห้าหก หกแปดสี่ หกหนึ่งสี่ หกหนึ่งแปดครับ หลักร้อยมักหกครับมือนี้ ร้องครับร้องแปดครับตัวร้องตัวกันคือแปดครับแปดสี่แปดห้าเด้อครับ ตัวร้องแปดสี่แปดห้าครับ ครับมีเขามีหลุดนะครับหวยก็ ให้ก็มีเขามีหลุด มีเขาน้อยเขาหลาย เบิ่งกับโปรดใช้วิจารณญาณ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามี เลขมักอยู่ในใจเลขฝันเมื่อคืนนี่ฝันดีฝันตรงกันกับ ซื้อครับ ถ้าว่าตรงก็ ผ่านไปหรือกดเลื่อนข้ามไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับ ท่านผู้ชม ดี เอฟ ซี ที่เบิ่งแล้วบ่กดข้ามโฆษณาครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อครับกดกระดิ่งนำครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ